สวัสดีครับผม วันนี้มาทำเมนูต้มเค็มปีกไก่ผักกาดดองครับ จะมีปีกไก่สดครับ ผักกาดดองหั่นชิ้น กระเทียม พริกไทย รากผักชีโขลกละเอียดครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ คั่วกระเทียมที่โขลกให้หอมก่อนครับ กระเทียมที่โขลกหอมได้ที่แล้วใส่ปีกไก่ลงไปคั่วครับ ใส่น้ำเปล่าลงไปครับ ผักกาดดองครับ เรามาปรุงรสกันครับผม รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับ เติมเกลือลงไปหน่อยครับ ซอสหอยครับผม ซอสปรุงรสครับ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ต้มเข้าไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ให้ผักกาดดองได้ สุกแล้วก็ ให้มีแบบ เปื่อยหน่อยนึงถึงจะอร่อย รอให้ปีกไก่สุกครับ ผักกาดดองเปื่อยแล้วครับ ไก่ก็ ปีกไก่สุกแล้วครับผม ตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้แล้วครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ต้มเค็มปีกไก่ผักกาดดองครับ หอมอร่อยอร่อยครับผม